สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Honda Civic FE นะครับ คันนี้ลูกค้าใช้งานมาแล้วนะครับผม น่าจะใช้มาเยอะด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยากให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับ ก็ทำการเลือกโปรแกรมเคลือบเซรามิกกราฟีนไม่ใช่นะครับ ก็ทำการเลือกโปรแกรมนะครับ เคลือบเซรามิก เก้า H Plus นะครับผม นี่นะครับ Honda Civic คันนี้นะครับ ก็ใช้งานมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ลูกค้าก็เลยเข้ามาอยากให้ทำการฟื้นฟูนิดหน่อย แต่ก็อยากได้บริการหลังการขายด้วยนะครับ ก็เลยเลือกเป็นตัวเซรามิก เก้า H Plus นะครับผม เก้า H Plus เนี่ยราคาไม่ข้าม สองหมื่น นะครับ ดูแลหลังการขาย สาม ปีนะครับผม แล้วก็ขัดลบรอยเต็มระบบนะครับ ห้องเครื่องช่วงล่างกระจกทำการคลีนนิ่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ หลักๆ คันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นเรื่องการฟื้นฟูริ้วรอยนะครับนะครับ ดูผ่านกล้องจะเห็นนะครับว่ามีริ้วรอยขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็โซนนี้ก็จะมีคราบน้ำนะครับ คราบน้ำนะครับ เพราะว่ารถสีดำเนี่ยนอกจากจะดูดซับแสงแดดได้ดีนะครับ ก็คือ จะมีเรื่องปัญหาคราบฝังแน่นเยอะนะครับ สีดำมันก็จะดูดแดดนะครับ เวลาดูดแดดเนี่ยโดนขี้นก โดนยางไม้ โดนคราบน้ำก็จะแห้งติดเร็วกว่ารถสีที่เป็นสีขาวเลยเลยแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าริ้วรอยเยอะไหมนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เป็นปกติของรถสีดำนะครับดูริ้วรอยไหมฮะ เต็มเลยนะครับผม ถ้าเราล้างเป็นประจำอะไรแบบนี้ครับ ริ้วรอยพวกนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องปกติของงานล้างรถนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เป็นฟองน้ำถุงมือต่างๆนะครับ ถ้าอุปกรณ์ที่ลูกค้าใช้หรือทางร้านล้างรถที่ใช้นะครับ ไม่สะอาดมากเพียงพอก็อาจจะสร้างรอยแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทีนี้นะครับ รถสีดำนะครับ การขัดลบรอยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม หรือบางคนมี budget ก็ติดฟิล์มใสกันรอยเลยนะครับ ริ้วรอยพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับนี่นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำสำหรับรถสีดำลูกค้าไม่อยากจ่ายเยอะนะครับ ก็นั่นแหละครับ เคลือบเซรามิกตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ แล้วก็เอาที่มีบริการหลังการขาย ขัดลบรอยให้ใหม่อะไรพวกนี้ทุกครั้งที่มา service อะไรแบบนี้ก็จะได้ความสวยตลอดนะครับ ไม่ต้องไปถึงตัวปรับผิวส้มนะครับ นี่ไหมริ้วรอยเยอะมาก ไม่ต้องไปถึงตัวปรับผิวส้มนะครับ เพราะตัวปรับผิวส้มอาจจะได้ความสวยมากกว่าก็จริง แต่ก็จ่ายเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ก็เอาเป็นตัว basic พื้นฐานพวกนี้ก็ได้ครับ นี่ อันนี้คือเข้ามาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวน้องๆกำลังทำการ setting เดี๋ยวจะขัดลบรอยกันครับผม เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหลังจากขัดลบรอยเสร็จแล้วเนี่ย รถจะสวยขึ้นแค่ไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเคลือบเซรามิกนะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเซรามิก เก้า เอช Plus นะครับผม ก็จากตอนเช้านะครับที่เห็นริ้วรอยทั้งคันนะครับตอนนี้ก็ทำการขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ริ้วรอยต่างๆก็ได้หายไปนะครับผม นะครับก็จะเป็นไฟกลมๆลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเห็นความเป็นกากเพชรนะครับชั้นสีของรถก็จะชัดขึ้นนะครับ นี่ก็จะได้ความเงานะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับน้ำยาที่ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประกอบนะครับแต่ว่าหลักสำคัญเลยคือต้องเตรียมผิวให้ขีดสุดจริงๆนะครับ ตรงนี้ครับไหม เราขัดให้มันถึง step ที่มันสูงสุดของความสวยงามนะครับแล้วเราค่อยล็อกความสวยงามด้วยการเคลือบเซรามิกนะครับ บางอย่างที่ลูกค้าเห็นอาจจะแบบ เป็นเกรดเริ่มต้นอ่ะ สองพัน สามพัน นี้ครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมผิวแบบไหนนะครับแต่อย่างของเราเนี่ย ขัดเต็มระบบนะครับผมเตรียมผิวให้ได้ความเงาขีดสุดก่อนแล้วค่อยเคลือบเซรามิกนะครับ นี่แล้วคันนี้ลูกค้านั่งรอด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้านั่งรอเลยนะครับริ้วรอยที่เราเน้นไปจะเป็นที่ขนแมวนะครับบางริ้วรอยเป็นริ้วรอยลึกนะครับเพราะลูกค้าใช้รถมาสักพักใหญ่แล้ว ครับริ้วรอยลึกบางริ้วรอยเนี่ยการที่เราไปขัดและกดต้องการให้ริ้วรอยหายเนี่ยอาจจะทำให้ชั้นแลกเกอร์นะหายไปเยอะเกินไปนะครับนะฮะเราก็เอาส่วนที่ต้อง ที่เป็นริ้วรอยที่เป็นจากการใช้งานริ้วรอยขนแมวนะครับผมเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยใช้งานดุดันจริงๆนะครับแล้วเวลาไปเกิดมลภาวะหรือเวลาไปครูดหรือไปเจออะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าเอ้ยขัดเนี่ยออกแน่นอนจริงๆมันก็อาจจะไม่หมดนะครับหรืออาจจะแค่แค่จางลงนะครับแต่ว่าพวกรอยขนแมวนะครับรอยเล็กๆ swirl โฮโลแกรมพวกนี้หายแน่นอนครับแต่ถ้าเป็นรอยขีดข่วนอ่ะเป็นกิ่งไม้ใหญ่ๆเป็นเฉี่ยวกันอะไรแบบนี้ครับอาจจะออกไม่หมดนะครับผมอันนี้ก็ต้องเราก็จะแจ้งตามความจริงเลยซึ่งทุกกระบวนการเราจะแจ้งลูกค้าหน้างานเสมอนะครับ นี่อย่างคันนี้ก็จะมีจุดที่มันเป็นยางไม้นะครับอันนี้นี่ครับอันนี้กัดจน สีนี้บวมไปแล้วนะครับผมอันนี้อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถจะขัดได้นะครับ ครับผมก็ส่งกันอีกหนึ่งคันครับกับ Honda Civic FE นะครับเคลือบเซรามิก เก้า H Plus นะครับผมก็เดี๋ยว ให้ลูกค้านะครับรถกลับบ้านนะครับตอนนี้ลูกค้านั่งอยู่ในห้องลูกค้านะนี่ครับเราก็ถ่ายให้เห็นเลยนะครับลูกค้าตกใจมากนะครับตอนแรกมา ก็เข้าใจว่า เคลือบแล้วแต่ยังไม่ใช่ครับตอนแรกเป็นแค่การขัดเสร็จนะครับยังไม่ได้เคลือบเซรามิกนะครับลูกค้า happy มากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับใครใช้สีดำนะครับใช้มานานนะครับซื้อมือสองอยากฟื้นฟูหรือว่า อะไรก็ตามแต่นะครับเก็บสีมาทำสีมาใหม่ร้าน Zhane Car Spa เรายินดีให้บริการเลยนะครับก็เอามาให้ดูกันอีกหนึ่งคันครับสีดำนะครับต้องขัดลบรอยนะครับ ใช้น้ำยาต่างๆอาจจะไม่ออกหมดนะครับขัดลบรอยจบที่สุดนะครับผมสำหรับรถสีดำนะครับ